สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้ข้างหลังของโอเนี่ยเป็นรถตอนเดียวนะครับ เชิงพาณิชย์นะครับ วันนี้เนี่ยโอจะมารีวิวรถทั้งสองคันนี้นะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยลูกค้าทั้งสองรายเนี่ยก็จะมารับรถแล้วนะครับ เอาด้านซ้ายก่อนดีกว่านะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวตอนเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2.8 นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยคือล้อแม็กขอบ 18 นะครับ และข้างหลังเนี่ยเป็นล้อกระทะผ่านะครับ แต่ว่าเป็นลายแม็กนะครับ เนี่ยครับเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกมาเองเลยนะครับ ว่าอยากได้ลายไหนนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อแม็กกระทะผ่านะครับ ล้อแม็กกระทะผ่าเนี่ยเป็นสไตล์ที่เป็นล้อแม็กรถบรรทุกนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กันแบบแต่งซิ่งๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ มาดูช่วงล่างดีกว่านะครับ ช่วงล่างเนี่ยแหนบของเดิมนะครับเขามี 5 เส้น แต่ลูกค้าขอเพิ่มอีก 5 เส้นเป็น 10 เส้น เท่ากับว่าตกข้างละ 10 เส้นนะครับ ยังไม่พอครับ แล้วก็มีโช้คมาด้วยนะครับ โช้คตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแหนบนะครับสำหรับบรรทุกของหนักโดยเฉพาะนะครับ มาดูที่กระบะไลเนอร์ดีกว่าครับ ตัวนี้เนี่ยมีคอกเสมอเก๋ง มาให้ด้วยนะครับคอกเสมอเก๋งอันนี้เนี่ยคือลูกค้าก็อยากได้หนาเป็นพิเศษเลยเราก็จัดให้แบบหนาเป็นพิเศษ คอกเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าจะ บางหรืออะไรเนี่ยเราจัดให้แบบหนามากๆ เพราะว่าลูกค้าก็อยากได้แบบหนาเราก็จัดคุณภาพให้แบบเต็มที่เลย นะครับ ทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนะครับ เราจัดการให้ลูกค้าหมดทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยทำอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวนะครับวิ่งรับแพปลามาส่งอีกที่หนึ่งเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นตรงนั้น ประเด็นตรงนั้นคือลูกค้ารายเนี้ยได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับ คือลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยครับ ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเราจัดให้แบบนี้เลย ถ้าใครสนใจ อยากจะได้รถเชิงพาณิชย์เอาไปขนของเอาไปทำมาหากิน ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวโอจะพาไปดูรถทำมาหากินอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรถเรียกว่ารถต่อตู้ทึบนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเชิงแบบขนส่งเลยนะครับ
Okay.
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะใช้กันตามมาเลยครับ คันนี้นะครับจะเป็นตัว 2.4 นะครับ อันนี้ลูกค้าเนี่ยเอาไปวิ่งเกี่ยวกับขนส่งโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเขามีบริษัทที่ดีลงานอยู่แล้วนะครับ เป็นตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ คันนี้เนี่ยตู้อลูมิเนียมเนี่ยสูง2เมตร10 เซนนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันนะครับ เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าด้วยอ๋อลืมบอกไปทั้ง2คันเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับ ได้แคมเปญฟรีดาวน์แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย อันนี้คือดีมากเลย เดี๋ยวเรามา ดูด้านข้างดีกว่าว่าตู้เนี่ยมันมีคุณภาพแค่ไหนนะครับ อลูมิเนียมเนี่ยอย่างหนานะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวโอจะพามาดูภายในตู้ทึบนะครับว่า มันคุณภาพวัสดุดียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่านะครับว่า วัสดุเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นไม้อัดนะครับ แล้วข้างในเนี่ยกว้างมากเลย เหมาะสำหรับขนของโดยเฉพาะเลย สังเกตด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟติดมา2ดวงด้วยนะครับ เป็นไฟสำหรับ ไฟเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับ มันไม่ใช่ไฟเบรกนะครับ จะได้มองเห็นชัดขึ้นนะครับ วัสดุทั้งทุกอย่างที่ตู้นี้ทำขึ้นมานะครับทำจากอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ มีรับประกันเกี่ยวกับการรั่วซึม เกี่ยวกับสนิมด้วยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเห็นเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ เวลาขับตอนกลางคืนเนี่ยลูกค้าบางท่านจะถามว่ามันมีไว้ทำไมนะครับ มันข้อดีของมันคือเวลาขับตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมองเห็นได้ชัดนะครับจะได้ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่รายอื่นนะครับ เวลาปิดก็ปิดง่ายมากเลย แค่นี้ก็ถือว่าปิดเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าฟรีดาวน์เหมือนกัน เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาธุรกิจภายในปีหน้าปี 2021 นี้นะครับ ถ้าหากว่าอยากได้รถ ที่ไปวิ่งงานหรือมีธุรกิจที่อยากจะกำลังทำหรือกำลังจะเติบโตแต่ไม่อยากใช้เงินก้อนเนี่ยลองติดต่อหาโอได้นะครับ รับรองครับไม่ผิดหวังครับยังไงเนี่ยลองสอบถามเข้ามาก่อนนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยเป็นยังไง ประวัติเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มั่นใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย ก็ยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งไปจองหรือว่าไปจัดไฟแนนซ์ที่อื่นนะครับลองมาที่โอที่แรกก่อนนะครับเพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าบางท่านนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วเรามาจองกับเราเนี่ยมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์อาจจะไม่ได้ฟรีดาวน์ทุกคนนะคะเพราะบางเคสไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะขอขยับดาวน์ขึ้นไปนิดหน่อยขึ้นอยู่กับประวัติของแต่ละบุคคลนะครับ ยังไงเนี่ยโอเนี่ยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ